นั่งเลยเกฟนั่งข้างหน้าเลย บายไหมเกฟ
สบาย
ไปดูไข่มดแดงกันเนาะ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะไป
เจ็บเลยล่างล่าง
พาย่านะครับ
แดง
ไปแหย่มดแดงที่นานะครับเห็นรังไว้
ถ้า แย่ก็มีทำไมไม่
2-3 รัง
ไปแทงนี้ไปแทงนี้
ถือเอา ไป
เห็นไข่ เยอะอยู่ครับตอนไปเลี้ยงวัววันนี้ก็จะ อาย่าก็ อยากไปแย่นะครับก็เลยว่าเดี๋ยวพาไป น้องเนเกฟด้วยนะ น้องเนเกฟหน่อยดู ใส่หมวกดีๆหน่อยลูก <laughs> ปกติอาปูจะไปนะครับไปดูวัวด้วยวันนี้อาปูให้อยู่บ้านเดี๋ยวจะไปกับอาย่าเนเกฟแล้วก็ น้องโอ๊ตครับน้องโอ๊ตไหน น้องโอ๊ตจะไปด้วยนะ
ต้องไปนะโอ๊ย
นี่ครับพี่ชายเขาจะไปด้วยอากาศร้อนไหมครับ
ยุ่งเรียกบอกละ
ช่วงนี้นี่ก็เริ่มเย็นแล้ว
โอ๊ตไม่ใส่หมวกนะ
โอ๊ตไม่ใส่หมวกบ่
เขามาตั้งมาไม่อยาก
เก็บเอา
เทป
อะไร
ถามย่าที่ย่าไปแหย่มดแดงไหม
หมวก
ย่า
ครับ
ไปแดดนวดแดงไหม
ไปแหละ มาแต่งตัวแล้วนี่
ขอย่าเขาไปแดดมันแดง
อ๋องั้นก็พาย่าไปแหย่มดแดงเนาะ ไปกันไป
บูเขาไม่ว่างเหรอ
อาปูไม่ว่างอาปูจะตอกสังกะสีคอกวัว
เฮ้ยมาปูน
ไม่ บูไม่พาย่าไปบูไม่ว่างเหรอ
นี่ก็ดูดิ
อาปูจะไปซ่อมคอกวัวไป อาปูไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไป เอาวัวเข้าคอกที่นาเนาะแล้วก็ไปแหย่ไข่มดแดงด้วย
หายแสงดำ
พี่โอ๊ตด้วยไป
ไป
วันนี้ก็ นั่งมอไซค์มานะครับผมมานา อาย่ามาด้วยแล้วก็พี่โอ๊ตน้องเนเกฟนะครับ ไปแหย่ไข่มดแดงกัน นี่เราทางไปนานะครับ เป็นต้นยูคานะครับสองฝั่งข้างทาง ยาไปด้วย ยาไปด้วย นั่งเลยเกฟนั่งข้างหน้าเลย บายไหมเกฟ
สบาย
ไปดูไข่มดแดงกันเนาะ โอ้ นะ พี่โอ๊ตนั่งข้างหลังครับอาญาด้วย โอ้นั่งรถไป
จอด
จอด
จอดตรงตันนะโอ๊
<laughs> เดี๋ยวแม่ไม่ต้องลงเดินมา มาไปเลยถือมา
ไปโอ๊ต
แน่นจับแน่น ถึงแล้วตรงนี้แหละนี่
จอดตรงนั้นเนาะ โอ๊ต
อาย่ามาด้วยครับนั่งมอไซค์มา ไหนล่ะถึงยัง
จอดนี่นะจอด
ท้องเจ๊
ตาย
ตรงนี้บอก
ตอนนี้จะนอ
อาย่าบอกว่าจอดตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละมันล่ม
อย่าเพิ่งลงหน้าย่านะ เห็นแล้ว
ไข่มดแดง
นั่นไข่มดแดงครับเก็บเห็นไหมไข่มดแดงนู่น เอาย่าลงก่อน
นะ
เจ้าแกอยากกินมดแดงเพราะ
ใช่ย่าอยากกินมดแดงลูก
ถ้าแกอยากกินมดแดงเหมือนกัน
แล้วนาลองจัดนี่
อยากกิน เดี๋ยวเราเข้าไปแหย่ไข่มดแดงเดี๋ยวตัดไม้แหย่ก่อนเนาะ
มีบ้งทุก นะทุกตัวมือ
เดี๋ยวรอพี่โอ๊ตก่อนนะดับเครื่องรถก่อน
มานั่งบืน
โอเค
คน เครื่องจัด
เขาเราเอารถปูมาบะ
นี่บนโคโตบ้านเลย
ใช่รถปูแล้วมา
แต่ดานรถเก็บน้ำมันหมุนบะ
แก
รถเก๋งมันไม่หมดหรอกเอาปูเอาไปใช้ไปซื้อของ
จับแกก็ไม่แกะคือมันบ้าบ้า
เดี๋ยวนั่นไม้มีแล้ว
ที่เอา
อาย่าพี่โอ๊ต มาแย่มดแดงนะครับ ที่นา อายาก็มาแบบ ชุดบ้านๆนี่แหละของอาย่า อยู่ง่ายๆย่าเห็นยังมดแดงนั่น
เขามาแต่ใจ เพราะ
เห็นไหม
มาแต่ใจเอาบู
มาแดง โอ้ยพอจะแน่มาแดง
คนถึงคือนั่งได้
นั่งได้แล้วมอแซปูไหนดูไข่มดแดงเก็บตรงไหนดูซิรังมดแดง
ตรง
โน่น
อ๋อ
นี้
รังแดงโน่นนี่เก็บโน่น
นู่นมาโอ้ยเดี๋ยว
แน่เก็บแน่
นู่นย่าบอกว่า
เพราะ เราจะเตรียมอะไรมาบ้าง
แน่ในรังมาแดงนี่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 
หน้ารังมดแดงย่าเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ
เราเต
อืม
รียมอะไรมาไหมเพราะเรา
นี่ครับรังมดแดงเห็นไหม ต่ำๆเลยนี่เห็นไหม
ไหน
นี่เห็นไหมครับนี่ ต่ำๆเลย
แกะให้
นู่นนะครับ
เพราะเราใช้อะไรเหยียบมดแดงอ่ะ
อยู่ข้างกอไผ่เลย ใช่นี่กำลังจะแย่เนี่ยรังนี้น่าจะไข่เต็มที่นะครับเพราะว่าใบไม้เริ่มออกสีขาวๆแล้วเป็นใยขาวๆนี่จะดูได้เลยนะครับผมสังเกตได้เลย
เพราะ เราใช้นี่เหยียบมดแดงแหละ
ผมจะตัดไม้แย่ไข่มดแดงก่อน ง่ายๆนี่แหละ
หลังมันสัตว์มันใส่ไม่สัตว์เติม
เอาเถาวัลย์แหละย่าบอกว่าเอาเชือกที่ไหนมัด เอาเถาวัลย์มัดก็ได้ ตัดไม้ก่อนไม้ไผ่นี่แหละ มา ช่วงนี้หน้าร้อนก็ไข่มดแดงนะครับ
เขาแกไม่ชอบอันนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาแกชอบอันใหญ่
อันใหญ่
ใช่
<laughs>
เขาเอาเล็งนะ
ฮะ
เขาเอาเล็งนะ
อะไรอันเล็ก
ใช่
อะไรอันเล็ก เดี๋ยวพ่อตัดไม้ก่อน
เนี่ย เขาขาทิ้งทำไม
โอเค ฮะ
เขาขาทิ้งทำไม
ทิ้งละเดี๋ยวพ่อจะตัดไม้นี่ก่อน เอาตัดเถาวัลย์
ต้องฟังแน่ๆแหละถือ
นี่เถาวัลย์เห็นไหม เถาวัลย์จากธรรมชาติ
เพราะตรงนี้มีรังมดนะ
นี่แหละไม่เห็นว่ารังมดปะชี้ให้ดูอ่ะ
เพราะตรงนี้บ่อรังมด
ใช่
ขอแย่นะ
เดี๋ ยวพ่อทำที่แย่
ไม่ได้แบบกัด
เพราะ
นี่เรากัดเออ
โอ้ยสับ
หวังมดกัดนะเนเกฟเขาจะแย่ดูว่าไข่ไหม เห็นไหมย่ามันไข่เห็นไหมเห็นไหมนั่น
แย่เราสว่างแย่รู้เขากำลังตำ
ไข่เยอะเลยครับ
นั่นน่ะไอ้บุญรู้เสียเลย
เดี๋ยวจะแย่ก่อน
ตู้มันจะโปะเชิญตู้
โอ้นั่นแหละ3-4 รังพอได้กิน เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวทำที่แย่ก่อนเก็บมานี่มา
เย่จะขึ้นได้ปะ
ใช่ นี่เนาะทำที่แย่ เอาถังมาจากบ้าน
เอาไม่อยากว่ายากปะ
<laughs> ไม่ได้ทำที่แย่แบบดีๆหน่อยถังนี้ก็ใช้ได้ครับผมประยุกต์ใช้ เอาเถาวัลย์มัดนะไม่เดี๋ยวพ่อจะมัดให้อาย่าเลย
พ่อแม่อยู่ไหนพ่อ
ไปนะ
แม่อยู่ไหน
แม่ไม่มาแม่ทำห้องน้ำอยู่บ้านเราก็มาดูวัวด้วยไง
เอาไหนวัวเหล่า
วัวอยู่ที่นู้นนาลุงไง
มันตรงนี้ได้มามันดูไหม
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ใช่มันเดิมเหรอ
อาย่าไปดูไข่
เอาไม่ลุงไม่อยู่นี่
อาย่าไปดูรังมดแดงอยู่นะครับ
ทำไมลุงไม่อยู่นี่อ่ะ
ลุงไม่อยู่นาแล้วลุงเฝ้านาอยู่ประจำก็เอาบัวมาไว้ที่นาลุงนั่นแหละลุงให้ลุงดูด้วย
ตรงนี้ก็ใช่นาอ้าวอ่ะตรงนี้มันไม่ใช่นาลุงตรงนี้มันเป็นนาเก็บ
ต รงนี้ไม่ใช่นาลุงตรงนี้ก็เป็นนาของป้า
นาของป้าแหละ
นาป้าละติดกับลุงเห็นไหม นาป้าตรงนี้ ก็ญาติกันนั่นแหละ
เขาตรงนู้นเป็นนาเก็บนะ
นะ
เขาตรงนู้นเป็นนาเก็บ
ใช่ นาเก็บตรงนู้น เอา ย่าแย่เลยนะเอาให้ย่าแย่ดีกว่า เอาพ่อแย่ก็ได้
แหกกินบอกก็แย่เนี่ย
เอามา
มันคือมองมาก็ได้เจอ
ย่ามา <laughs> เดี๋ยวลุงข้างล่างระวังมดกัดนะลูกนะ
มาใกล้ๆ
ย่ามาให้ย่าแย่เป็นไหม
แย่เอง
เอาย่าบอกย่าแย่เองชำนาญ เอาให้ย่าแย่ แต่ไม่ย่า
มา
ที่เจ้าเองเอง โอ้ยใช่คนแย่หรือเปล่าวันนั้นไข่ตั้งเยอะย่า อ๋อนี่ย้ายรังแล้วรังไหม มีรังนี่เลยนี่ตอนนั้นนี่ย้ายแล้ว
แย่ทำไม
อะไรย่าขอเลย งานไข่ครับ โอ้ เดี๋ยวนี้รังมดกัด ไข่เลยครับนั่น ยาไข่แย่
พออะไรหล่นลงมา
ไข่มดแดง
ไข่หมดแล้วเขาไม่หล่นลงมา
ใช่ โอ้มีหล่นด้วย แต่ย่าเลยจะชำนาญ ในการแหย่มดแดงมากครับย่าหาเก่ง ด้วย ไหนไหมย่า เยอะไหม ไปแย่เรื่อยๆนะครับ หน้ามันเหลือตรงนั้นอีก เอาตัวยาเนี่ย
เรียนแล้วหนู
เต็มหมดแล้วเต็มแล้ว เอายาหมดยัง เอารังใหม่ไปหมดแล้วมั้ง
พอมันขึ้นทางหมดเลย
นี่รังปังยังปัง
หมดขึ้นถังเลย รังนี้อยาก เอานี่รังนี้ เอานั่นแหละ โอ้ยยากไข่มาเลย ไข่โอ้ไหลลงมาเลยครับไข่ แย่สองคนเลยเอา เดี๋ยวระวังมดกัดนะลูกนะ
พ่อจะยังช่วยอ่ะ
ฮะ
จะยังช่วยอ่ะ
โอ้อยากช่วยกัดเพาะแล้วนี่
ไหนอ่ะ
อยากแย่ โอ้ไข่มากเลย
ฟังโอ้โอ้
โอ้ยากกระเด็นหมดแล้ว
โอเค
เคาะเคาะ โอ
เขาทำไม้เก็บตัวแล้วเห็นไหมมันไม่หล่นลงมา
ไข่มากเลย หล่นแล้วนี่หล่นแล้วเอาได้แล้ว
ไหนอ่ะ
ฉันโป๊ะโอเค
นั่นบอกนี่ดูรังต่ำกับย่ารังนี้ ระยะรังนี้ทิ้งรังนี้ไหนรังบนรังนี้ โอ้กดกระมดกัดมดกัด ไข่เลยนะย่าเนาะ โอ้มดกัดมดกัด โอ้ได้เยอะมากเลย
ฮะฮะ
ได้ยัง
ฮะ
ครับ
ไอ้หมวอยู่ข้างใน
โอ้เอาไปเก็บหมวกมาไม่ลูกไป
ยัง มันไม่ไก่อ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนลูกเต็มไหม เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมดกัดครับ
เนี่ย
นี่เห็นไหม
โอ้พอจนเตะไหมอันนั้นจนเตะไป้เบอร์
โอ เหลือเยอะเลยครับ
โอ้เราเป็นดีกันเลยพอจนเตะแล้ว
เห็นไหม นี่ มายาบอกว่าได้เยอะแล้วนี่ไข่ล้วนๆเลยครับผม
ก็ แล้ว
สวยมากเลย
แค่ซ้ำ
เห็นไหม ไข่งามเลยเอาแย่อีกเหลือสองรังย่านี่เอา
มีร้านกลองกับ ใจ
ฮะ
ครับ
ฮะ ฮะใจเสียครับ ถ้าจะเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวมันต้องกัดเก็บกับเพราะ
พอทำจนเตะแกแล้ว
ฮะ
ได้แค่ให้แค่ได้แค่
พอจะแหย่ลงไปแบบนี้เดี๋ยวมันต้อง
นะพอให้ชิมแล้ว
การเห็นไหม
โอ้เดี๋ยวไข่เยอะเลยเดี๋ยวไข่เยอะเลย
เกาะ ลูกปองมานะไอ้เบิ้ง
เอาเก็บให้เลย
ตะเกาะตะเกาะ มันคือ
เห็นไหมยะ ไข่ไม่ยากรังนี้
ลองดู ใส่บ้าน
โอ้ไข่ยากไข่
โอเคไหม ก็โอ้ก็โอ้แก คือ
ขอเอาหน่อยสิ
แก
เดี๋ยวระวังมดแดงกัดนะลูก
คะ
คือโอ้แกแบบนี้
โอ้ไข่จริงๆไม่ยากเนาะ
ฮะ
สกีมาจังโจเลย
ขอมันแดงเหรอ
โอ้โห
มันจะตะกอนแน่ๆด้วยแก
ฮะ
ใช่เยอะเลย
ฮะ ฮะ
ย่าถามว่าอยู่ที่ภาคใต้ที่ไข่มดแดงเยอะไหมเยอะมากเลยไม่มีใครแย่ที่นู่น
ฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
มัน
บ้านเรา
ฮะ
ตัวเย็นนะ
ครับ
อยากดอกไม้
ใช่ดอกไม้ดอกหญ้าลูก หญ้าตามธรรมชาตินะเดี๋ยวเกาะมัดอันนี้ก่อน
ก็กินได้ไหมดอกไม้
ดอกไม้นี่กินไม่ได้หรอกแต่วัวกินได้อยู่เรากินไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาไปลวกหรือไปจิ้มน้ำพริกอะไรได้อยู่ ใช่
แต่หนาแต่เรา
เป็นอาหารของวัวของกระต่ายของนก
ดา อันนี้ก็ต้องไปทอดก่อนบ่
ใช่
ถึงจะกินได้บ่ เขาแค่อยากเอาไปบ้านที่พ่อกินนะ
ยาก็ไปหารังมดแดงนะครับ
เขาแค่อยากเอาไปบ้านไปที่พ่อกินนะ
วันนี้ยาบอกเดี๋ยวให้แย่ให้เอง ใช่ ยาตาดีนะครับผมยารังมดแดงอยู่อย่างบังเลยนะครับ ยามองเห็นเฉยเลย เดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อนอยู่สูงมากเลยมดแดงนี่ ผมจะแย่ให้เอง ยามายา มามามา ฮะ เจอไหม
จ้า
พวกมดพวกนี้
จ้า ย่าเจอไม้มะแดง ย่านู่นต้นไม้แดง
นี่มาดูย่าเร็ว
ย่า เห็นแล้วยังรังมดแดง
มองไม่เห็นเลยเว้ย
ดูเห็นไหมยังมดแดง
แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สามารถทำคน ก็ไม่ได้ แต่มาทำคนไม่ได้
ไปไหม
อย่ามานี่
ไปไหม ไข่ยาไข่มาเลย
เอาจับเลย โอเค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 
จะเอาแบบ
ยังจะซื้อ ไข่มากเลยครับ
คุณยายคุณยายโอ้คุณยาย
เอาไหนเดี๋ยวนี้อันนั้นถึงจะได้ง่ายเหมือนเดิม
ไข่จริงๆเลย
คุณยาย
แดง
ฮะฮะ
คุณยายจะ นานจับนะ
ฮะ ฮะ
ครับ
อันนี้ไงอันใหญ่
ไหน
เนี่ย
โอ้มาแล้วไม่ถึงหรอลูก
ยายเหรอยายทำตัวยายถึง
อ๋อหมดแล้วนี่ได้แล้ว เดี๋ยวรังนึง โอ้สักมากเลย
ฮะนี่ไงไม้
เดี๋ยวดูรัง
ฮะ
ฮะ
อันนี้ไงไม้
มาแล้วไม่ถึงหรอลูก
โอ้จับโอ้จับจับ ก็บอกก็ให้เนาะ
นี่แหละ
ฮะนี่ไงไม้
ใส่ไม่ยาก
ฮะ ฮะอันนี้ไงไม้
แค่นะโอ้แค่
ฮะ
ยาบักไข่มาเลย
ฮะ ฮะ
ครับ
นี่ไงไม้ใหญ่
ไม้ไม่ถึงแล้วลูก นี่ไม้พ่อยาวกว่า
ใช่
สูงด้วย
อะ
ยังแย่อยู่ เล็กใช่ไหมยา
แค่พูดละที
ว้า หกเลยมองไม่เห็น สูงนะครับผม ก็เลยทำยากหน่อย
แล้วคือของจริง
ไข่จริงๆเลยเนาะ
ฮะ
แกง
อันนี้ไงไม้เพาะ ฮะ
ฮะ
อันนี้ไงไม้
แล้วมา
เอาไม้ไหมเอาขึ้นได้ไหม ได้เหรอ ได้เหมือนเดิม
ให้กินแล้วใช่
เขาจะขอเรา
โอ้ไข่มาเลย
ไม่
เอามันก็ขึ้นไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยว ดูก่อน
ช่วง
โอ้ ถ่ายเลยรังมันเยอะครับผมตอนนู้นเห็นไหม เห็นมดแดงไว้นู่นรังมดแดงเห็นไหมนู่นบนต้นไม้เห็นไหมโอ้ยยังไม่กลับเดี๋ยวพ่อแย่ก่อนไปละ เห็นไหมเดี๋ยวพ่อเอาไม้ขึ้นก่อน เหยียบไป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 เหยียบ ดู โอ้ได้แล้วไปเรา ไปกลับบ้านแล้วเราไป นี่มา
ก็ชุบก็ไปไง
ได้ละเดี๋ยว
ไม่ได้ล้างในข้าไปเลย
เอาลองดูย่า ไป ผมไม่ยาก
มันคือพออ๋อ
ได้ไหม ไปไทยมา
พอแล้ว
ไปดูซิไปดูซิได้เยอะขนาดไหน
เจ๊ก็ ใส่เขียนเจ๊แน่
ไปดูซิเก็บมาดูเร็ว
อ๋อก็ยามก็ยามอยู่
โอ้ได้เยอะ
นี่ฮะคือ
เดี๋ยวพ่อจะตัดนี่ออกก่อน โอ้มดแดงกัดมากเลย
พ่อจะยามก็ยามเลย
เดี๋ยวพ่อจะตัดนี่ออกก่อน
ฮะ
ครับ
มันแบบไหนจะ
นี่
คนได้อะ
ตัดทวารออกก่อน มาระยะแล้วใบไม้ก่อน กว่าจะได้กินนี่ไม่ธรรมดาเลยมดแดง
ไอ้ดะใส่เบียนะ ไอ้ดะใส่เบียตัวนี้
ไม่ได้ กลับเยอะ
กลับหน่วยกินกลับจากอ่อนหากลับมาเกณฑ์ขนาด
ถูกไหม โอ้ไข่เยอะอยู่เนาะพอได้กิน ครับอย่า แม่เป้งด้วยไข่ด้วยเนาะ เดี๋ยวก็ไปเก็บอีกทีนึง อย่าบอกว่า พอได้แกง ยาบอกจะไปตำปน
เจอตัวโต
น้ำพริกกินกับ
อร่อย
ยอดผัก
เดี๋ยวกระโดน
<laughs> ยอดกระโดนเลยวะ
โอ้เจ๊มะ
ยาบอกว่าตำกินกับน้ำพริกอร่อย ยาชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วนะครับนี่ ยาชอบกินน้ำพริก ไปยาได้แล้ว
ไป
มาครับ ดูครับผม เห็นไหม
ใส่ดาบเบียร์เลยกลับ
มีแม่ด้วย
กันกลับไปแกะไม่ใส่ดาบเบียร์คือกลับแม่
แป๊บเดียวเองได้เยอะแล้ว
อืม
นี่ก็ได้ไข่มดแดงกินแล้วนะครับผมมาหาที่นาแบบง่ายๆโอ้ยไม่ได้เก็บ ได้ไข่มดแดงแล้วกลับบ้านแล้ว พอได้กินครับอาหารบ้านๆวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
พอได้กินแล้ว
<laughs> บ้านกันดีกว่าไป
ไปคิ้วไหวโอ้
ไล่วัวเข้าคอกด้วย
คิ้วไหว